สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ตอนนี้นะคะสาวดำก็จะออกไปที่ อำเภอบัวใหญ่ แต่ว่าอำเภอบัวใหญ่นี่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเนาะว่าคือจะไปหารูปเหมือนแม่ย่าไพลีค่ะ นะคะแม่ย่าไพลีบอกให้ บวงสรวงก่อนเลขออกนะคะ ก็คือ ไปหารูปเหมือนแม่ย่าไพลีที่จะเอามาตั้งไว้ในศาลค่ะ ในอาสมท่านน่ะนะคะ ก็สาวดำว่าเอ๊ะถ้าจะไป หา ไปบัวใหญ่นี่สาวดำก็ไม่เคยเห็นผ่านตานะ แต่ถ้าไปทาง อำเภอเมืองพลนี่มันมีไหมเนี่ย ก็หายากเนาะท่านผู้ชมแต่สาวดำเคยไปเอาพ่อปู่หาพ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็ไปได้นู้นนะคะท่านผู้ชมไปได้ที่ว่าเลยปากช่องไปอะค่ะ นั่นนะคะเลยปากช่องไปติดกับไอ้คลองไผ่นู่นนะคะ เยอะมากสายถนนสายใหญ่ถนนสาย ขอนแก่นโคราช สระบุรีกรุงเทพอะค่ะท่านผู้ชมถนนสายนั้นนะเยอะมากค่ะ รูปพ่อปู่แม่ย่า นั่นเยอะนะคะแต่ว่า แถวแถว ชัยภูมิเมืองพล นี่บ้านไผ่นี่สาวนั้นก็ไม่เคยเห็นท่านผู้ชม นะคะ ก็ยังไงก็ คล้ายๆกับว่าคือดิ้นรน ทำพิธีตั้งศาลอัญเชิญท่าน ไปประดิษฐานอยู่ที่ศาลค่ะแต่ทีนี้สาวดำกำลังจะไปหารูปเหมือนท่านนะคะท่านผู้ชม รูป แม่ย่าไพลีอะจ้ะ นะคะ สาวดำก็ คือที่บวงสรวงเที่ยวก่อนนั้นนะคะบวงสรวงเที่ยวก่อนนั้นก็มี พี่น้องลูกหลานทุกคนน่ะลำนะคะ แต่ว่าทีนี้ท่านก็อยากจะได้ นางลำค่ะ แล้วพี่น้องลูกหลานทุกคนก็ไม่ใช่นางลำนะคะสาวดำก็ไม่ใช่นางลำ นะคะความหมายก็คือท่าน อยากให้ทำพิธีให้ท่านก็คือนางลำ นางลำคำว่านางลำก็คือไอ้ที่เขาลำนั่นแหละค่ะที่แต่งตัวสีสวยนั่นแหละค่ะนั่นคือนางลำนะคะพี่น้องลูกหลานเที่ยวก่อนท่านก็ลำแล้วนะคะที่ว่าแม่ย่าประทับลงประทับร่างของน้องโอนะคะแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ แม่ย่า ไพรีนี่ท่าน เทพทุกๆพระองค์ท่านก็ชอบสวยชอบงามทุกๆพระองค์ค่ะพระองค์นะคะแต่ว่าแม่ย่าไพรีนี่ ชอบลำมากชอบลำท่านลำสวยมากท่านผู้ชมเวลาท่านลงประทับร่างนะท่านลำสวยมาก นะคะแม่ย่าศรีปทุมมาก็ลำสวยนะคะแต่ว่าแม่ย่าไพรีนี่ ได้ยินดนตรีท่านก็จะลำนะท่านพูดเพราะพูดนุ่มพูดหวานพูด แบบมีความเป็นกุลสตรีสมัยดึกดำบรรพ์เลยค่ะเวลาแม่ย่าไพรีท่านลงอ่ะนะคะ พูดเพราะพูดช้าพูดเพราะ นะคะ ท่านจะเรียกลูกเอ๋ยทุกคำ ค่ะท่านจะพูดเพราะมากสาวดำก็ชอบท่านมากนะคะเวลาท่านประทับร่าง ค่ะ ทีนี้ก็สรุปแล้ว FC หลายๆท่านนะคะ ก็อยากจะให้สาวดำน่ะ ทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญท่านขึ้นศาลให้แล้วเสร็จ คือให้เสร็จก่อนหวยออก แต่ทีนี้ปัจจัยไม่มีนะคะสาวดำก็ทำไปไม่ได้เนาะ ค่ะ ทีนี้สาวดำก็เลยว่า ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอะนะคะ เพราะว่าตัวสาวดำอยู่ที่สวนธรรมนี่สาวดำไม่ได้มีรายได้อะไรเลยค่ะ ไม่ได้มีรายได้รายหาอะไรนอกจาก FC ส่งนะคะ ส่งมาสาวดำก็เลยคิดว่า เอาเฉพาะ บายสี นะคะเอาเฉพาะบายสี นะคะกับ บายสีชุดใหญ่กับผลไม้9อย่าง กับผลไม้9อย่างกับหัวหมู ไก่ นะคะนางรำสาวดำว่าจะขอท่านไว้ ให้หลังหวยออกคือหลังหวยออกแล้วก็จัดชุดใหญ่นี่แหละค่ะก็มีหมูมีผลไม้9อย่าง3ถาดมีหัวหมูมีไก่7หัว9หัวก็ว่ากันไปตอนที่หวยออกแต่ตอนที่จะอัญเชิญท่านขึ้น ก็ขอแค่ผลไม้9อย่าง นะคะหัวหมูสัก3หัว ไก่3ตัวผลไม้9อย่าง3ถาด บายสีชุดใหญ่ นะคะ จะนั่งรำสาวดำลองเซิร์ฟถามเขาดูเขามาจาก อุดรแล้วนะคะ มาจากอุดรก็เหมือนกับเราจ้าง หมอลำคณะหนึ่งเลยอะท่านผู้ชม ก็ว่าจะขอติดแม่ย่าไว้ก็วันนี้แหละค่ะจะขอ นะคะ ทีนี้ก็มาปรึกษากับ FC นะคะว่า ผลไม้กับหัวหมูนี่ กับบายสีนี่ก็จะน่าจะอยู่ประมาณสัก 30,000 นี่แหละ ใครมีก็ส่งมาช่วยสาวดำด้วยนะคะถ้าว่า 30,000 บาทนี่สาวดำก็จะทำให้ ท่านค่ะจะทำให้ท่าน จะอ่าน ทำพิธีให้ท่านแล้วก็ในขณะที่ท่านลงก็จะขอท่านขอติดไว้ขอติด นางรำและทุกอย่างก็จะจัดให้เป็นชุดใหญ่ตามที่ท่านขอมาก็คือหลังหวยออกแต่ก่อนหวยออกเนี่ย ก็ขอให้ FC นะคะช่วยกันพอได้ซื้อพอได้สั่งบายสีชุดใหญ่ นะคะหัวหมู3หัวไก่3ตัวผลไม้9อย่าง3ถาดพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียน อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม นะคะถ้ามี FC ท่านไหนที่พอจะมีปัจจัยมาช่วยสาวดำให้เอาได้อัญเชิญแม่ย่าไพลี ตั้งศาลให้แม่ย่าไพลีศาลเนี่ยเราทำเสร็จสับเรียบร้อยทุกอย่าง นะคะแต่ว่ายังไม่ได้อัญเชิญท่านขึ้นก็ตรงเนี้ยมันก็ขาดปัจจัยอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมในเมื่อขาดปัจจัยสาวดำก็ทำอะไรไปไม่ได้ นะคะสาวดำก็เป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วนะคะ ทีนี้จะเชิญท่าน จะเชิญแม่ย่าไพลี ก็จะเชิญวันที่25ค่ะวันพฤหัส ที่25ท่านผู้ชมวันนี้วันที่18นะคะก็เป็นวันพฤหัสหน้านะคะ ก็บอก FC แต่เนิ่นๆเนาะ ขอให้ทุกๆท่าน ขอให้ทุกๆท่านนะคะแบบว่า คือยังไงล่ะสาวดำก็พูดคือพูดอะไรไม่ถูกกันนะว่า เราช่วยกันไหมให้ท่านได้ขึ้นศาลก่อนให้ท่านได้ประดิษฐานก่อน นะคะสาวดำก็บอกตรงๆนะคะสาวดำไม่ได้มีรายหารายได้อะไรเลยค่ะนอกจาก FC เท่านั้น ถ้าใครมีพอส่งมาก็ส่งมาค่ะใครไม่มีก็ไม่ต้องส่งมาเนาะเราไม่ได้บังคับกันกับเป็นการบอกบุญเป็นการที่ ทุกท่านเห็นสภาพสวนธรรมตั้งแต่ยังไม่ได้ขุดสระตั้งแต่เริ่มขุดสระนน มาจนบัดนี้แหละค่ะ นะคะก็เห็นแล้วว่าสาวดำมีอะไรพูดตรงๆ อธิบายให้ FC ของตัวเองฟังตรงๆนะคะไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้ขอไม่ได้ว่าจะไปบีบคั้นอะไรนะคะเราก็ปรึกษากันนะคะ เราครอบครัวเดียวกันเราก็ปรึกษากันค่ะคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อย นะคะจะน่าจะอยู่ประมาณ 30,000 บาทนี้แหละสาวดำนะว่านะ ทั้งบายสี ทั้งหัวหมูทั้งไก่ ดอกไม้ธูปเทียน ทั้งสาวสนมนางรำแล้วก็ทั้ง ผลไม้9อย่าง3ถาดนะคะ มะพร้าวน้ำเขียวน้ำแดงน้ำเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ นะสาวดำก็เข้าใจค่ะเข้าใจในความรู้สึกของท่าน ถ้าเรารู้สึกไม่ดีเราก็ไม่ต้องส่งนะคะเพราะส่งมาก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้บุญนะคะถ้าเรารู้สึกดี โล่งนั่นแหละส่งมาค่ะคนละ100คนละ50 60อะไรก็ว่ากันไปนะคะคนละไม้ละมือพอที่ จะอัญเชิญท่านได้นะคะเพราะสาวดำ จะทำพิธีอัญเชิญท่านก็คือท่านบอกให้ทำพิธีอัญเชิญท่านวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสคือวันที่25ค่ะท่านผู้ชม นะคะ วันพฤหัสที่25เนาะวันนี้มันเป็นวันที่18 19 20อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ เนาะ สาวดำก็พูดมีอะไรพูดตรงๆค่ะไม่มีความลับนะคะ แล้วก็ส่วน FC ที่ จะตามต่อที่หวยซอง1,000นั้นให้ส่งไปที่ธนาคารธกส.นะคะอันนั้นคนละส่วนกัน อันนั้น คนละส่วนกันนะคะที่จะสร้างรูปเหมือนพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะคนละอันกันจ้ะ นะคะอันนี้ ศาลทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยสาวดำก็จะถ่าย ให้ FC ได้ดูวันที่บวงสรวงนั่นแหละค่ะ นะคะ แต่สวยมากค่ะ ใครเห็นก็ชมนะคะ ญาติธรรมมาดูที่สาวดำตั้งที่ต้นประดู่นั่นแหละค่ะ ที่สวนธรรมน่ะ นะคะ ใครเห็นก็ชมทั้งนั้นเลยนะคะสวยมากสาวดำไปหาตั้ง 3-4 อำเภอก็ไม่เจอบ้าจะเจอมาเจอที่อำเภอพลนะคะแล้วก็เหลืออยู่อันเดียวเหลือตั้งอยู่นั่นน่ะ นะคะโอ้ยสวยมาก นะคะ นี่ก็เหลือสาวสนมช้าง ม้าบริวารของท่านนะคะ คู่ละ200 300เนี่ยสาวดำก็ หามาเตรียมไว้หมดแล้วค่ะอันนั้นน่ะ แต่มันจุกจิกนะคะมันจุกจิกมันหลายอย่างมันก็เลยกลายเป็นเงิน 2-3 หมื่น 4 หมื่นนะท่านผู้ชม เอาเป็นนั้นว่า ถ้ามีพอสาวดำ จะบวงสรวงท่านได้ก็จะ ปรึกษากันกับพระอาจารย์ก็บวงสรวงเนาะเอาตามนั้นแหละนะ สาวดำก็ มันพูดอ้อมค้อมไม่เป็นละค่ะพูดตรงไปตรงมานี่แหละ ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ส่งปัจจัยไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ422 060 8141 422 060 8141 ธนาคารกรุงไทยค่ะเป็นปัจจัยที่จะ ส่งมาช่วยได้ตั้งได้อัญเชิญแม่ย่าไพลีขึ้นศาลแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงค่ะนะคะการเทพื้นปูกระเบื้องเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดนะคะศาลแม่ย่าก็เอามาตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่บวงสรวงค่ะท่านผู้ชม เหลือแต่บวงสรวงค่ะนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีจ้า